วันนี้ฉันมากินหมูกระทะ นี่ค่ะ หมูกระทะเธอ เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้ว่า เขาต้องใส่เส้นไวๆนะเธอ และเธอฟังเสียงเพลง เสียงเพลงลำโพงแตกมาก <laughs> แต่หมูกระทะแถวนี้เรียกว่าที่ไหนนะ พัฒนาการเธอแถวนี้เรียกว่าพัฒนาการ คือฉันอยากกินมากทำงานเสร็จฉันก็ต้องมากินหมูกระทะเธอ และที่สำคัญเธอ ดูสินี่คือแบบการวอร์มเครื่องของฉัน แต่ฉันกำลังจะเริ่มกินแล้ว นี่เธอ นี่ค่ะ ผู้ร่วมชะตากรรมกับดิฉัน นี่ค่ะ นะคะ พี่พึกค่ะ นี่ค่ะ เราจะกินกันแล้วค่ะ คุณอุ้ยตายแล้วฉันทำของเขาหล่นสาลายสาลาย เธอคือมันกองกันเยอะขนาดนี้เดี๋ยวกันไม่ไหวแล้ว นี่สาลายตกกับพื้นเธอเห็นปะอ่ะฉันจะกินแล้วนะเธอ ฉันไม่รอแล้ว อ่ะ กิน คีบยัง อ่ะ มา เอาตอกไข่ตอกไข่ตอกไข่ นี่คือการตอกไข่ของพี่พึก แล้วฉันก็จะเทไข่ นี่เป็นครั้งที่สองในชีวิตของฉันที่ฉันมากินหมูกระทะนะจ๊ะเธอ นี่ค่ะ หมูกระทะเธอ แล้วฉันก็กินกันเข้าไป อย่างนี้จ้ะเธอ แล้วฉันก็ไม่รู้จะกินอะไรก่อนสาหร่ายก็ยังไม่สุก ทุกอย่างก็ยังไม่สุก กินไป ปิ้ง กระทะที่นี่ใหญ่กว่านี้ได้ไหมจ๊ะเธอ <laughs> เออฉันไม่รอแล้วนะ ฉันไม่สนแล้วนะ ฉันไม่ไหวแล้ว โอ้ยกูกินแล้วล่ะ อ้าวไม่ไหวแล้วเธอ ฉันอยากกินมาก นี่เธอ นี่อ่ะจิ้มแล้ว อ่ะเธอคำแรกในชีวิตฉันอ้าวหมูกระทะ เธออร่อยมากในวันนี้ หมูกระทะ เธอใส่ตับเข้าไปอีกอ่ะตับปรุงตับเข้าไป เธอได้ยินเสียงรถเบิ้ลไหมคะ เธอ นี่คือกินข้างถนนจ้ะเธอจ๋า นี่ <laughs> เธอแล้วฉันก็จะกิน นี่ค่ะหมูค่ะเธอ หมูอะไรก็ไม่รู้หมูเบคอนหมูอะไรไม่รู้สุกไม่สุกกินแล้วค่ะเธอ อ่ะอ้ามเธอชื่นใจอ่ะ อ่ะกินอีก อ่ะเธอมาม่าก็ไม่สุก อ่ะกุ้ง อันนี้อะไรอ่ะ อ่ะกุ้ง ทุกอย่าง คือเธอจะไม่รู้จะกินอะไรแล้ว แล้วมันเป็นการกองอาหาร อ่ะพี่เขาบอกเหลือกุ้งกับแซลมอน เฮ้ยพี่มึงเบาหน่อยสิพี่อ้าวเออเอาเหลือกุ้งกับแซลมอนอีกอ้าวจะกินอะไรวะ <laughs> นี่เธอฉันใส่อะไรไปเนี่ยเธออ่ะนี่ใส่วุ้นเส้นเข้าไปอีกเอ้ยพี่เขาบอกว่าเหลือกุ้งกับแซลมอน จะให้กินอะไร อ่ะไม่เป็นไรกินเข้าไปอีกนี่อ่ะเออใส่เข้าไปปรุงตกลงจะได้กินไหมเนี่ยเธอฮะ กินเถอะ เธอฉันอยากกินมากอ่ะ ยังไม่ได้กินเลย เติมเข้าไปอีก อ่ะพี่เติมเองก็แล้วกันหนูไม่รู้แล้วหนูจะกินแล้วนะพี่ นี่เธอของมันน่ากินมากเธอดูสิ นี่เธอดูสิ นี่ มาม่าอ่ะ ตกลงก็ยังไม่ได้กินอีก อ่ะ เธอ นี่ค่ะอ่ะตกลงได้กินยังอ่ะ bye bye แล้วยังไม่ได้กินอ่ะแต่กลับมากินอ่ะเก็บมากินแปลว่าอะไรมือหนึ่งข้างขวาก็กินเส้นอีข้างซ้าย ก็ปิ้งไป แล้วก็ปิ้งแล้วก็กิน แล้วก็ปิ้ง <laughs> เธอ นี่คือเทคนิคการกินใช่ไหมเธอใครตอบให้ฉันด้วย เขาบอกเนี่ยพี่เขาสอนฉันอ่ะมอเตอร์ไซค์ก็มาอีกอ้าวเอาเบิ้ล มอเตอร์ไซค์พี่เขาบอกว่ามือหนึ่งต้องกินมือขวากินมือซ้ายปิ้งเธอจริงหรือเปล่าเธอ อ่ะใครรู้ตอบให้หน่อย อ่ะกินอีกเธอ หมูกระทะ หมูกระทะเธอนี่ อร่อยมากเธอร้านนี้ ชื่อร้านอะไรจำไม่ได้แล้ว
หมูกระทะคาเฟ่
หมูกระทะคาเฟ่เธออยู่แถวไหนนะ
พัฒนาการ
พัฒนาการ25เธอโอ้ยร้อนมากเลยเธออร่อยมากแต่อร่อยอร่อยเธออร่อยอร่อยอร่อยกินมา กินไปกินไปกินไปอ่ะบายอร่อยนะเธอ